Yeah, อาจจะไม่พร้อมจะเป็นคนธรรมดาไม่ดีเหมือนใครอาจจะไม่พร้อมจะเป็นคนเวลาไม่ดีเท่าไหร่อาจจะไม่พร้อมจะเป็นคนเวลาไม่ดีเกินไปอาจจะไม่พร้อมจะเป็นคนธรรมดาแต่อาจจะเจอปัญหามามากพอไหมใจคนที่รักเราจะไม่จะบอกว่าคิดถึงฉันรอไหนฉันเคยถามเธอว่าความรักที่ให้มันพอไหม ถ้าไม่อยากมีปัญหาเธอก็เชิญเดินออกไปเธอคงไม่รู้ว่าฉันต้องเจอใครต่อใครเจ็บแต่ฉันยังสู้ว่าฉันต้องเดินไปเส้นชัยความสำเร็จไม่ต้องลุ้นว่าฉันจะพบเจอมันไหวเดินไปต่อยังไงมันก็คุ้มบอกกับแกว่าไม่ต้องสนใจบอกกับแกว่าเราจะหาตังค์แบงค์เพิ่มไปบอกกับแกว่าอย่าไปให้เข้าคนที่เหยียบย่ำหัวใจ อย่าบอกทุกคนไม่ให้หมดไฟ บอกทุกคนไม่ให้หมดกำลังใจความเจ็บที่เฮิร์ตเรื่องความรักและเลิฟเรื่องของเธอช่างเถอะถ้าเราเดี๋ยวน้ำตามันจะเปิดมันเศร้าเพราะว่าคนเราไม่ได้เจอน้ำเราพอตอนใจไม่ได้เลยจะเอาอะไรอีกก็เชิญ จะเศร้าวันนี้มันคงไม่ได้เลย อย่าฉันไม่ได้กลับไปคิดในตอนที่ได้เธอบอกว่าไอ้เดินนี้คิดถึงทุกครั้งในตอนที่ได้เจอหัวใจมันก็ตื่นเต้นทุกๆครั้งแต่ก็สู้คนของเธอไม่ได้เลย ฉันไม่มีเรื่องความรักกว่าแต่ฉันมีเพื่อนเป็นยาที่ขอช่วยบรรเทาในตอนที่ล้มถึงแม้ท้องฟ้าจะแดดจะฝนแต่ฉันยังสู้กันไปทุกคนเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็มีผล
Yeah คุณคงเดินต่อไปได้ถ้าเกิดว่าทางนั้นมันไม่มีผม ให้คุณนั้นขับไปต่อได้เลยแล้วทิ้งผมไว้ที่ข้างถนนนะ Yeah วันเวลามันคงจะผ่านไปแต่ผมทำได้แค่เพียงแค่ฝึกฝน ไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้ ให้เธอไปกับเขานั่นแหละมันเหมาะสม ผมมันธรรมดายังไม่มีอะไรสักอย่างเลย ยังคงทำแต่งานทำเพลงโง่ๆมันอย่างเคย กินตัวมีแต่กัญชาคงสู้ไม่ได้กับผู้ชายที่เปรียบเปยคนนับวันรอเวลาวันที่สำเร็จแต่ไม่มีเธอ
กินตัวกูมีแต่คุชโคโลนแล้วเธอจะชอบไหม Baby you just pick up the phone จะพาไป outside มาจาก South East ไม่ใช่ South Side Lifestyle แบบเด็กบ้านเธอคงไม่เข้าใจ ในตอนที่ฉันกำลังสร้างอย่าให้เธอเข้าใจ Every time about her ฉันเสียเวลาไม่ได้ที่จะเอามาที่ BKK กูมากับ all ไหมกูก็แค่ทำให้ทุกวันมันดี make it alright.
DD2MT with my G.